สวัสดีค่ะ หลังเลิกงานวันนี้นะคะ แวะเข้าร้านเอเชียหน่อยเนาะ โอ้ย ดอกไม้แสนสวย สีเหลือง อืม ทางเข้านะคะ วันนี้จะมายกข้าวสารเนาะ ปลาร้า ขาดไม่ได้ ชีวิตนี้ขาดปลาร้าไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะ มา เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ อืม ไปดูซิว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง เนาะ อืม อันนี้มุมแรกเริ่มต้นเลยนะคะ โอ๊ย <laughs> นี่ เห็นไหมดอกเหลืองดอกแคเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินดอกแคฝรั่งแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินดอกแคฝรั่งแล้ว แผนกนี้มาดูซิว่ามีมะเขือไหมเอ่ย ผักชี เฮ้ย เข้ามาได้เจอผักชีนะคะ จัดเลย อย่างนี้ถูกๆเนาะ งามๆอย่างนี้เสียดายแต่ไม่มีรากนะคะ อืม แผนกผัก โชคดีไหม มีมะเขือไหม ไม่มี มีกระเจี๊ยบอยู่นิดนึง วันนี้ตั้งใจจะมายกข้าวนะคะพี่น้องค่ะ มาแล้วนะคะ โชเฟอร์ของเรา อือฮึ <laughs>
Kun je het
เนี่ย ปักดรีซักจะมา ซื้อเลยสามกระสอบนะ ยิงยาว อืม แอนซัสซี่ ดีมาดามเฟรเดเกตงเม็ดโอนะ หาอัดเลยนะคะ ซื้อทีสามกระสอบเลย ไม่ได้ไกลแต่ว่าเขาจะทำถนน สามีบอกว่าเอาไปตุนไว้เลยเนาะ ข้าวเหนียว สติ๊กเกอร์เลส we have no fair.
Dat is nog een hele
Yeah, yeah, okay.
Is
Yeah, what will you nog? You think? <laughs> สามกระสอบบอกว่าพอยังว่างั้น โอ้ยคักหลาย อ่า
Zo
yeah. Fish sauce. Eentje omdat we hebben nog maar soja. And, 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 and.
Oestersauce.
Mm, wacht, ik zoek mijn saus. Hier. Mijn belangrijk. อืม ปลาร้านะคะ ปลาร้าขวดใหญ่ ปักคี ปักมาดรี ja.
Green sauce?
อือหือ ดรีฟีปักมา อืม เอาไปตุนไว้นะ ซื้อหลายขวดเลย แล้วก็อันนี้ด้วยนะป๊าป๊ากินประจำ
Yok.
Ja, twee pakken. โอเค ซอสนี้อร่อยนะคะ
Oestersaus ook of? Uh,
อุ้ยซอสนี้นกนี้ เราซื้อเป็นสี่ลิตรยังเหลือนะคะ
Zal ik het gewoon?
อืมอันนา
Eentje?
กิฟซอสเอ็นเจอ โอเค ซู เปอร์
Zou groter pakken, hè?
หืม
Eentje.
มาเวแฮบนกเฟียอ่ะโลกปะกระเทียมเจียว สบายเอา grote นะ neem maar grote อืมเนี่ยดัดเลยเนี่ยกระเทียมเจียว
Oei, kijk, dat plakt allemaal.
อย่าแกกันนะ
Staat een datum.
อืมเหมือนของก็ขาดขาดนะนี่ อืมของขาดขาดนะคะโล่งๆว่าไปไม่ได้กินผัดหมี่ซั่วนานแล้วเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนครั้งที่แล้วยังเยอะอยู่ อืม
Eén is genoeg.
อืม Ja, één is genoeg. อืม Die alleen eentje, maar we hebben thuis oké. อือฮึเอาหมี่ซั่วไปผัดดูโอเค อยากกินแหนมเนาะเดี๋ยวจะเอาผงแหนมไปทำแหนม ครั้งที่แล้วว่าซื้อไปอยู่นะ ว่ายังไม่ได้ทำเลยนะคะ เอาติดไปสักสอง คิดว่ายังเหลืออยู่นะ นี่แป้งโกกิของเรา แป้งโกกินะคะ แป้งมัน อ่า ยังเหลือยังเหลือ อันนี้แป้งมัน รู้สึกว่ายังมีอยู่ โอเค แป้งซุปไก่ทอดสำเร็จ นี่นะคะผงทำก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ายายจ๋าอืม What is that? What is that? โลกอุ้ยมันเยอะไป อันนี้อ่อนยันมายกันนี่อบอันนั้นกระปดนะดัดฟอเรสลอนอือหือจะซื้อถุงใหญ่ขนาดนั้นย่าหิวหิวซื้อขนมนะคะ En voor Maxime?
Hier, voor.
อือหือ En voor Manny? Ik heb honger. อืม En ik, mama?
Ja, dat
Oh, yo, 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 yo. Ik ben geen koek, joh. Is too sweet. Neem één voor mij, ik heb honger.
Maar wat?
Dat is
Even.
mm. Voor in auto. หิวพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปกินในรถเนาะอืมโอปักเดสอะเดนุก
Deze?
เนี่ยอ่าเราไปจ่ายตังกันนะคะ วันนี้มาตุนข้าวสามกระสอบเนาะซอสคนจ่ายตังป้าป้าป้าตาแล้วนะ <laughs> ไม่มีกระตัง <laughs> ป้าป้าบอกป้าป้าไม่มีกระตังนะคะ วันนี้ เอป้าป้าจะจ่ายให้เราไหมเนาะ
Staat niet.
อ่าออกมาข้างออกมาข้างนอกแล้วพี่น้องขาวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่สองร้อยสองร้อยกว่านะคะกลับยังไงอ่ะกลับยังไง สองร้อยสามสิบห้ายูโรนะ คะ
Ja, dat ik het
รอบนี้
Ja, zo gaat het niet.
อ่ะ <laughs> ไหลไหลไหล
Als je deze sticker
อือหือ ฮะ Duur hè? Voor Thai eten.
Ja, Zacharias drieënveertig euro.
อ่า อุ้ย
Dat is niet waar.
ย่าข้าวขึ้น สามสิบสี่แล้วนะคะ ตั้งแต่ข้าวกระสอบละสามสิบตั้งแต่สงคราม มา
Hier uw uh,
ฮะ
vijftien euro.
อู้
zestien euro.
ย่า
Ah nee, zeventien euro.
อะไรรัดมามามาหิวเขาบอกว่า <laughs> แพง
zeventien een pork.
อือหือ กูดแกกะเช็คอยู่นะคะว่าของครบไหม เพราะเจ้านี้แม้กระทั่งสองบาทก็ต้องทวงคืนเด้อฝรั่งไม่ยอมเด็ดขาดเนาะกำลังเช็คบิลอยู่ว่าเก็บเกินไหม บางช็อปบางทีเขากดผิดกดเพิ่มกดเกินนะคะ คุณเธอละเอียด เขาจะเช็คทุกอย่างเลย
Dat is zestien euro.
อืม ตะกัน อมดัดดีกิโลอะอู้รสดีรสดี ถุงนี้สิบหกยูโร
Mooi.
ตกกับหกหกร้อยเหรอ
Mooi goed.
ห้าร้อยกว่าบาทเลยเหรอ ว้าว อืม
Hier.
ขึ้นเครื่องเดี๋ยวจะหอบมานะคะพี่น้องคะ นี่ยายจ๋าไม่เคยยกของหนัก <laughs> Thank you ป้าป้า <laughs> บอกเข้าร้านไทยนี่นี่นะสองร้อยกว่าถ้าซื้ออาหารฝรั่งนี่บอกเลยกินได้เป็นสองอาทิตย์นะคะพี่น้องคะแต่ถ้าเข้าร้านไทยเนี่ยแค่นี้สองร้อยสามสิบกว่าก็กี่พันเนาะตีเป็นเงินไทยตัวนี้ก็สามพันสามร้อยหนึ่งสามพันหกใช่ไหมหกพันเจ็ดพันกว่าเจ็ดพันแปดพันนะคะ <laughs> บาทโอ้ยแต่พวกซอสเอาไว้ยาวเนาะข้าวนี่ทำไมถึงซื้อเยอะนะคะสามกระสอบช่วงตั้งแต่หลังๆมานี้ตุนไว้อย่างนี้เลยงวดที่แล้วเนี่ยบอกให้ยกสักห้ากระสอบเห็นไหมมารอบนี้ข้าวขึ้นสี่สิบสามน่ะจากถุงนี้ตั้งแต่สามสิบยูโรนะคะสำหรับช่วงแค่โควิดมานี่แล้วก็สงครามนี่ ราคาทุกอย่าง
Dat voor je auto hebben.
ยะเอาไปดื่มเลยโอเค bye bye ป้าป้า thank you แวนไปแล้วกลับบ้านแล้วครับพี่น้องค่ะเหนื่อยๆหลังเลิกงาน bye bye ฝรั่ง <laughs> จ่ายตังค์แล้วหน้าห้อยอ่ะโอ้ป้าป้าเฟียป้าตาแล้วฟอมามา
Zo.
เมียไทยแพงอ่ะป้าป้า expensive เอทอ่ะฮะ
Ja.
อ่าใหญ่ๆ
Dan gaat dat
หิวเหมือนกันขอกินก่อนนะเหมือนกระบับแต่เป็นของแขกเรียบร้อยพร้อมกลับบ้านนะคะพี่น้องขาหิวหิว สามีก็หิวเมียก็หิวเนาะ <laughs> ได้ของแล้ว ฝรั่งเงียบกิ๊บจ่ายเงินอ่าบอกโสเลยนะเข้าร้านไทยทีนะคะ อืม อืม บางกันค่ะพี่น้องค่ะ อืม ปุ๊บ มาถึงบ้านแล้วพี่น้องขาลมเย็นมากลมแรงมาก โซเฟียวิน อ่ามาจัดของเข้าที่นะคะ
Maak maar.
สวัสดีซะ ดุนอาลัสอิน เดี๋ยวยายจ๋าวันนั้นไม่ได้โชว์ดูส่วนนี้ทำความสะอาดนะยายจ๋าไม่ดื่มมานานนะคะดูสิโอ้ยถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ไม่เหลือเดี๋ยวพี่น้องแกแชมเปญ เครื่องดื่ม อ่าอย่างแชมเปญเนี่ยสามีไม่ดื่มนะคะ โอ้ย Op boven, dat niet staan is koud.
Ik kan maar bovenop leggen.
Ah ja. ยกข้าวมาแล้วนะคะ ดูนี่ปิ้นเจือด้านนี้ของคุณปู่ สามลัง Op boven ปัง
Ja, en opa's en pintjes.
อือฮึ มันจะเย็นนะ สำหรับอาหารมุมนี้เป็นของขนมเป็นของฝรั่งเป็นเครื่องดื่มเนาะ ครึ่งนู้นเป็นของไทยเรา อัดเลยค่ะสามกระสอบโหข้าวแพงแพงพี่น้องเอ้ย เอ้ย ฝรั่งไม่กล้าบ่นนานๆไปร้านไทย <laughs> ถ้าอ่ายังไงเขาก็ต้องจ่ายเหตุผลเพราะว่าเมีย ไม่ได้ไปเองนะเพราะว่าเขาต้องขับรถเนาะ ฮะ อืม Mijn groenten staan even ยี่ ได้กะหล่ำมาหัวหนึ่งแล้วก็ผักชีนะ ไม่กล้ากินมะละกอช่วงนี้ไม่กินอะไรดิบๆเนาะมันคันคอนะคะ อืมมะละกอลูกละ อย่างแพงเลย อ่ามาแล้ว ก็
Eerst voor binnen op
Art for here is อ่าเอาไว้นี่ก่อน กันโบ๊ะป่ะอือหือ อืม Dag jongen.
Wat doe je hier?
Ah, papa helpen mama.
Die donuts.
Ja, dat je Liebling. Kijk naar keer wat is.
Oh, de worm.
Kan beetje warm. Warm maken. Oei. Warm dat ik schoon is meer lekker.
Nu is dat hoor.
Ja, ga maar warm maken, ลูก
Dank u.
Dank je papa. En mama. จัดแจงเก็บของให้เมียนะคะ น้ำปลาร้า ปกติตัวคุณเธอช้อปปิ้ง คุณเธอก็จะเป็นคนเก็บจัดเนาะ อ่า ปลาร้า ปลาร้าของมาม่า อืม
Worcestersaus.
อือฮึ
Nou, dat ook gedaan. Nee.
อ้ายหยาโอ้ยสุดๆ มีครบแล้ว มีปลาร้า มีซีอิ๊วขาว มีซอส
Deze is voor hier.
อ่า ยะฟอ รสดี ใส่ลงไปในถังนะคะ พวกเกลือเด้อเนาะ อืม เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีน ยะ แมท อ่า แป้ง เต็มเอียดไม่ยุบ อันนี้ มุดดีฟิช อยากกินนะคะ เกี๊ยวกุ้งเนาะ อืม เหนื่อยๆ ไม่อยากทำ เดี๋ยวจะไปกินนึ่งเกี๊ยวกุ้งกันดีกว่านะคะ พี่น้องคะ อืม ดูวันนี้ได้อะไรมา ปลาร้า <laughs> น้ำปลาข้างใน อ่า ซอสไก่ อ๋อ พันท้ายนรสิงห์ข้างในยังมีนะ น้ำจิ้มไก่ เรามีน้ำจิ้มไก่อยู่ข้างในนะป๊าป๊า โอเคนะคะ นี่แหละ วันนี้จ่ายไปสองร้อยกว่า อันนั้นของตู้แข็งนะคะ โอเคป๊าป๊าเนาะ บ๊ายบายค่ะป๊าป๊าขอบคุณครับ Thank you and for ปตาลฟันดา